เรายังอยู่ในเรื่องของเหตุน้ำท่วมหาดใหญ่นะคะแต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ทำให้เราใจฟูๆกันบ้างนะคะมันมีหมูอยู่ตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมคะมันก็ดิ้นรนเอาชีวิตรอดมาได้นะคะเจ้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่ะก็ช่วยชีวิตมันมานะคะพามันพอมันรอดแล้วพามันจากหาดใหญ่ไปที่อุดรตอนนี้เขากำลังหาสถานที่เลี้ยงกันยกใหญ่แล้วค่ะก่อนที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะให้คุณผู้ชมเดาเล่นๆกันก่อนว่าด้วยเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเนี้ยคุณผู้ชมว่าไอ้เจ้าหมูตัวเนี้ยมันได้ชื่อว่าอะไรนะคะเอาไปดูกันค่ะ
บอลออกเอาลูกบอลออกได้ไหมอ่ะ
อ่ะถ้ามันจะสู้ชีวิตขนาดนี้ถ้าจะลุ้นเอาใจช่วยมันขนาดนี้ ชื่อบุญรอดต้องมา
อือฮึ
แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็เดาชื่อนี้แหละแล้วมันก็ได้ชื่อนั้นจริงๆนะคะชื่อใหม่ของมันก็คือเจ้าบุญรอดจริงๆนี่คือคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านพากันร้องตะโกนเอาใจช่วยมันตอนนั้นมันยังไม่ได้ชื่อบุญรอดนะชื่ออะไรไม่รู้ลอยตามมากับกระแสน้ำมันสู้ชีวิตสุดๆเลยค่ะใช้ปากคาบเชือกเอาไว้แล้วติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
คุณผู้ชมไม่ต้องถามว่ากี่ชั่วโมงหลายวัน
โอ้โฮ
ติดอยู่ตรงนั้นหลายวันสุดท้ายรอดตายมาได้เพราะอาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมจังหวัดอุดรธานีช่วยเอาไว้
อุ๊ย ดูผอมลงเลยนะเนี่ย
ดูสู้ไปเลย
ดูซูบเลยอะ
<laughs> กล้ามเนื้อลีนเลยนะคะ
โอ้
หลายวันนะลูกเอานะคะเมื่อวานนี้เนี่ยทางอาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมจังหวัดอุดรธานีก็นำเจ้าหมูสู้ชีวิตตัวนี้เนี่ยมันเป็นหมูเพศผู้นะคะหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัม เอากลับไปเลี้ยงที่อุดรธานีด้วยความสงสารมันค่ะแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญรอดนะคะโดยอาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมก็บอกว่าขณะเกิดเหตุน่ะ ทีมงาน ไปช่วยชาวบ้านที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่ชาวบ้านก็ขอให้ช่วยนำหมูออกมาด้วยแล้วทีเนี้ยหมูตรงนั้นเนี่ยมันติดอยู่ตรงนั้นราวห้าวันน่ะท่ามกลางน้ำท่วมสูงนะคะพอน้ำลดทีมงานก็เลยไปช่วยหมูออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ ถามหาเจ้าของก่อนตอนแรกมีใครเป็นเจ้าของอะไรยังไงไหมไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของคาดว่ามันน่าจะถูกน้ำพัดมาจากในพื้นที่อื่นทีนี้เขาสงสารช่วยมันรอดมาแล้วนะเจ้าของก็ไม่มีอ้าวกลับบ้านกลับอุดรด้วยกันแล้วกันนะคะ
เขาบอกให้เอาไปก็ เราก็คิดว่าทางนู้นอ่ะมันมันไม่มีใครจะเลี้ยงได้อยู่แล้วเพราะพื้นที่มันไม่ได้เพราะ
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นหมูของเขา
อ่า
ทีนี้เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีหมูเพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียน
อ่า
อ่า มันอยู่ค้างอยู่บนเหล็กข้างบนนะครับเหล็กตาข่ายเขามาขอร้องให้เรา
อ๋อ
การโรงเรียนเหรอ ใช่ครับทีนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้กินอะไรมาสี่ห้าวันแล้ว
อืม
ผมก็เลยคุยกับพี่ยอดว่าเอายังไงดี พอเอาลงมาปุ๊บเขาบอกว่าเอาไปเลย
โรงเรียนบอกไปเลย
ใช่ครับเขาบอกว่าเอาไปเลย เอาไว้นี่ไม่ได้ไม่มีที่เลี้ยงมันมาจากไหนไม่รู้
อืม
มันลอยน้ำมาเขาบอกอย่างนี้ครับผม
เออรอดตายแล้วนะคะก็บุญรอดสมชื่อนั่นแหละนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ